ค่ำคืนวันนี้เราพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรและเราอธิษฐานกันเรื่องของอะไรค่ำคืนวันนี้เนี่ยเราอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของคนชอบธรรมนะแล้วก็ความชอบธรรมจากพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบและก็บทที่สิบเอ็ดและก็บทที่สิบสามนะคะพระเจ้าพูดถึงว่าคนชอบธรรมหรือความชอบธรรมเนี่ยจะทำให้มีพระพรอะไรเกิดได้บ้างประการที่หนึ่งค่ะประการที่หนึ่งพระเจ้าสัญญาว่าคนชอบธรรมเนี่ยจะท่วมท้นด้วยพระพรจะมีพระพรนานับประการอยู่บนศีรษะของเขาไปคว้าเอาเลยค่ะสำหรับคนชอบธรรมนะคะเป็นพระพรจากสวรรคสถานที่จะหลั่งไหลมาเหนือชีวิตของคนชอบธรรมและในประการที่สองนะคะสิ่งที่พระเจ้าสัญญาสำหรับคนชอบธรรมก็คือว่าเขาเนี่ยจะเดินอย่างมั่นคงเขาจะเดินอย่างมั่นคงเพราะว่าพลังของความชอบธรรมอ่ะจะช่วยให้เขาพ้นจากความตายจะช่วยให้เขาพ้นจากวิกฤตจะช่วยให้เขาพ้นจากสิ่งเลวร้ายได้เนี่ยเป็นพระวจนะของพระเจ้าหนุนใจไม่ว่าจะอย่างไรคุณยังต้องรักษาความดีแล้วก็ทำความดีความดีอ่ะมันจะปกป้องชีวิตของคุณนะคะแล้วก็ในประการที่สามสำหรับคนชอบธรรมก็คือเขาจะมีความหวังอยู่เสมอสำหรับคนชอบธรรมเนี่ยจะมีความหวังอยู่เสมอสิ่งที่เขาปรารถนาพระเจ้าจะประทานให้แล้วก็เขาจะมั่นใจเขาจะเชื่อใจเขาจะวางใจเลยว่าพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และสามารถที่จะประทานแผนการในอนาคตที่เต็มไปด้วยสวัสดิภาพให้กับเขาได้แล้วก็ในประการที่สี่นะคะ พระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ปกป้องคนชอบธรรมนอกเหนือจากความชอบธรรมปกป้องคนชอบธรรมแล้วตัวของพระเจ้าเองอ่ะจะทรงปกป้องชีวิตของเราพระเจ้าจะเป็นที่กำบังที่แข็งแกร่งให้กับคนที่ชอบธรรมและข้อตรงนี้ข้อควรระวังก็คือว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเผลอไปทำเรื่องของความอธรรมเนี่ยระวังให้ดีนะคะหายนะมันจะอยู่ตรงหน้าดังนั้นรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาจิตรักษาใจรักษาวาจารักษาความคิดอย่าเผลอไปทำในสิ่งอธรรมเพราะคุณจะเต็มไปด้วยภัยแล้วก็จะขาดพระพรแล้วก็ในประการที่ห้านะคะสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับคนชอบธรรมก็คือว่าเขาจะบรรลุแต่ผลที่ดีคนชอบธรรมจะบรรลุแต่ผลที่ดีเพราะว่าความปรารถนาทั้งสิ้นของเขาอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีข้อควรระวังอีกเช่นเดียวกันอย่าคิดร้ายกับใครอย่าปรารถนาชั่วในสิ่งที่มันไม่ได้ถูกต้องทั้งกับตัวเองกับผู้อื่นกับการงานของพระเจ้ากับราชกิจของพระองค์อย่าคิดไม่ดีอย่าอธิษฐานไม่ดีอย่าปรารถนาไม่ดีเพราะคนที่จะรับสิ่งไม่ดีก็คือตัวของคุณเองแต่ถ้าความปรารถนาของคุณมันเป็นเรื่องดีทั้งสิ้นพระเจ้าสัญญาว่าคุณเองก็จะบรรลุแต่ผลที่ดีแล้วก็ในประการที่หกประการสุดท้ายนะคะ คนที่ชอบธรรมเนี่ยจะได้รับความโปรดปรานที่มาจากพระเจ้า เมื่อก่อนเราเคยได้ยินคำว่าแข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ยแข่งกันไม่ได้ ความโปรดปรานของพระเจ้าก็เป็นในทำนองเดียวกัน แข่งกันไม่ได้ มันเป็นเรื่องพระราชอำนาจของพระเจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความโปรดปรานเนี่ยมันก็ขึ้นตรงกับความประพฤติของเราด้วย ดังนั้นถ้าอยากได้รับความโปรดปรานที่มาจากพระเจ้า คุณก็จงฉลาดในการที่จะดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ และมั่นใจว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนโปรดของพระเจ้า และนี่คือเนื้อหาของคนชอบธรรม แล้วก็ความชอบธรรม ถ้าเราทำได้พระพรก็จะเป็นของตัวเราเองนะคะ